ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม The Moon และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Critters ทู ณ จักรวาลอันไกลโพ้น นักล่าสองคนได้รับรายงานจากหัวหน้าว่ายังมีไข่ของตัวไครเนี่ยหลงเหลืออยู่ในดาวโลก ให้รีบไปกำจัดมันก่อนที่มันเนี่ยจะฟักตัว และจะไม่มีการจ่ายค่าตอบแทน ถ้าหากภารกิจเนี่ยยังไม่สำเร็จ สองนักล่าก็เลยต้องยูเทิร์นยานเนี่ยกลับไปที่ดาวโลก ตัดภาพมาที่แบรดเด็กน้อยที่กำลังนั่งรถไฟไปยังเมืองโกรเวนเพื่อร่วมฉลองกับคุณย่าในช่วงเทศกาลวันอีสเตอร์ ซึ่งคนขับรถประจำทางเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า สองปีที่แล้ว ชาวเมืองแถวนี้เจอตัวแม่นประหลาด และก็เดาว่ามันน่าจะมาจากนอกโลก แบรดลีย์ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ราวกับว่าจำเหตุการณ์อะไรที่ผ่านมาไม่ได้ ตัดภาพมาที่บ้านไร่ เวสลีย์ก็ได้ขายไข่ของตัวไครเนี่ยให้กับควิกลี่ชายเจ้าของร้านขายของเก่า โดยที่เขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหายนะเนี่ยกำลังจะมาเยือน เขารู้แค่ว่าได้เงินก็พอแล้ว แถมวันนี้ก็เป็นวันอีสเตอร์ ผู้คนเนี่ยก็ย่อมต้องการไข่แปลกๆเนี่ยไปไว้ในครอบครอง ตัดภาพมาที่แซล ขณะที่เธอกำลังง่วนอยู่กับการจัดเรียงหัวข้อข่าวหนังสือพิมพ์ เธอก็เหลือบไปเห็นแบรดที่กำลังลงจากรถประจำทาง เธอเนี่ยดีใจมาก เพราะว่าถ้าหากเธอเขียนข่าวว่าแบรดกลับมาที่เมืองแล้วล่ะก็ คนในเมืองเนี่ยจะต้องสนใจ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เห็นแม่นประหลาดเมื่อสองปีก่อน มันจะต้องกลายเป็นข่าวใหญ่แน่นอน เมแกนสาวน้อยเนี่ยก็เห็นด้วยกับแซล เพราะว่าเธอเนี่ยชอบกินเผือกเหมือนกัน แบรดเดินทางมาถึงบ้านของนาน่าย่าของเขา ซึ่งบ้านย่าเนี่ยก็ได้เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กเล็กๆในเมืองแห่งนี้ แซลก็เดินทางไปหาฮาฟ ซึ่งตอนนี้เขาเนี่ยเป็นอดีตนายอำเภอไปแล้ว แซลก็เลยบอกด้วยความตื่นเต้นว่าแบรดน่ะกลับมาแล้ว ฮาฟก็เลยของขึ้นทันที เขาไม่อยากจะพูดถึงเรื่องตัวประหลาดนั่น ถ้าไม่มีใครพูดถึงมัน คนในเมืองเนี่ยก็จะลืมไปเอง ฮาฟก็เลยไล่แซลเนี่ยไปไกลๆจากรถบ้านของเขา และต่อมาเวสลีย์ก็เอาไข่ตัวประหลาดเนี่ยมาไว้ที่บ้านของควิกลี่เรียบร้อย โดยได้ค่าตอบแทนเนี่ยเป็นเบียร์สองลังกับหนังสือโป๊อีกปึกหนึ่ง ระหว่างขับรถกลับบ้าน หนังสือโป๊เนี่ยก็ได้ปลิวตกไปที่ข้างทางเล่มหนึ่ง ที่ยานของนักล่า อักก็บอกกับชาลีว่าสาเหตุที่ลีเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าเพราะว่าเขายังหาหน้าที่เหมาะสมไม่ได้ ชาลีเนี่ยรู้สึกกังวล เรื่องที่เขาเนี่ยจะต้องกลับไปที่โลกมนุษย์ เพราะว่าที่นั่นเขาเนี่ยไม่มีใครเลย คงจะมีแค่แบรดคนเดียวที่เป็นเพื่อนเขา แถมคนอื่นก็มองไม่เห็นเขาด้วยซ้ำ เขาก็เลยขอร้องให้เพื่อนทั้งสองเนี่ยอย่าทิ้งเขาไว้คนเดียวที่นั่น ไม่งั้นน่ะเหงาแย่เลย ตัดมาที่แบรดเขาเนี่ยก็ทำเก๋าโดยการช่วยเมแกนจากการถูกลวนลามของเวสลีย์ทำให้เขาเนี่ยโดนเตะกลิ้งออกมานอกร้านอาหารและเมแกนก็รีบขับรถพาแบรดเนี่ยหนีระหว่างทางเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนพ่อของเธอเนี่ยก็คือเจ้าของหนังสือพิมพ์ของเมืองนี้แบรดเองเนี่ยก็ระแวงพวกนักข่าวมาขุดคุยเรื่องสัตว์ประหลาดต่างดาวอยู่มากเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้คนพูดถึงมันอีกตัดมาทางฝั่งของย่านาน่าเธอน่ะพาซินดี้มาซื้อไข่อีสเตอร์ที่ร้านของควิกลี่ซึ่งเขาเนี่ยโกหกไปว่าเอามาจากยุโรปราคามันเลยสูงหน่อยย่าแกเนี่ยก็เลยเหมามาครึ่งลังเพื่อต้องการจะเตรียมแจกเด็กๆและต่อมาควิกลี่ก็สังเกตเห็นชามข้าวหมาของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยคราบเลือดเมื่อมองดูดีๆแล้วเขาเนี่ยก็พบว่าหมาของเขาเนี่ยนอนแน่นิ่งไปแล้วพร้อมกับตัวประหลาดที่กำลังกัดกินร่างของหมาเขาอยู่ควิกลี่เนี่ยตกใจมากแล้วก็พยายามจะหาทางหนีแต่ว่าเขาเนี่ยก็พลาดท่าโดนตัวไคร้เนี่ยรุมกัดกินตัดมาทางมอร์แกนเขานำพาลูกสาวคนเล็กเข้านอนพร้อมกับไข่ประหลาดและก็กระต่ายแครอทที่ได้มาจากย่านาน่าไว้ข้างหัวเตียงโดยไม่รู้เลยว่าอันตรายเนี่ยมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม แบรดก็นั่งดูของเก่าๆของเขาอยู่ทั้งเครื่องสื่อสารกับนักล่าที่ตอนนี้น่าจะเจ๊งไปแล้วรวมถึงรูปถ่ายของชาลีที่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะหายไปไหน แบรดก็เลยรู้สึกคิดถึงเขามากเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนเดียวที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีจริง และดึกคืนนั้นหนูน้อยเนี่ยก็มีอาการไออย่างหนักและก็นอนพลิกตัวไปมาไข่ของโตไคร้เนี่ยก็ฟักตัวออกมาพอดีมันก็เลยวิ่งวนหาทางจู่โจมหนูน้อยมอร์แกนก็เลยเข้ามาดูว่าลูกเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าก่อนที่เขาจะเหยียบเข้ากับร่างของไคร้จนมันเนี่ยเละคาเท้าแย่จังเลยลูกกวาดไข่อีสเตอร์ของลูกเนี่ยโดนพ่อเหยียบเละซะแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นที่โบสถ์ย่านาน่าและก็ผองเพื่อนกำลังเตรียมซ่อนไข่เพื่อจะต้อนรับเด็กๆนายอำเภอคนใหม่ที่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยอยากจะแต่งตัวเป็นมาสคอตกระต่ายเท่าไหร่ย่านาน่าเนี่ยก็เลยบอกไปว่าฮาฟเนี่ยยังสามารถทำได้ยี่สิบกว่าปีแล้วนะไม่แน่คุณเนี่ยอาจจะรู้สึกสนุกกับมันก็ได้ เด็กๆมาถึงเนี่ยก็เกิดความตื่นเต้นกับการหาไข่หลังจบพิธีในโบสถ์นายอำเภอคนใหม่ที่อยู่ในชุดกระต่ายอีสเตอร์เขาน่ะถูกตัวไคร้เล่นงานจนวิ่งหนีและก็ทะลุเข้ามาในโบสถ์ผู้คนที่ร่วมพิธีเนี่ยต่างก็ตกใจกันมากเพราะว่าตามร่างกายเขาเนี่ยมีแต่เลือดเมแกนก็เลยตามหาแบรดจนเจอเธอพยายามจะเค้นถามเรื่องตัวประหลาดนั่นแบรดก็ยังคงบอกปัดด้วยความโมโหมันน่ะไม่มีตัวประหลาดที่ว่าหรอกอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้เมแกนน่ะโมโหมากเธอก็เลยขับรถไปหาฮาฟเพื่อจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่มีแบรดเนี่ยตามมาด้วยเมแกนขอร้องให้ฮาฟเนี่ยกลับเข้าเมืองไปช่วยชาวบ้านแต่ฮาฟก็ยังโมโหเพราะว่าเป็นชาวบ้านนั่นแหละที่ไปลงคะแนนให้กับอีกคนทำให้เขาเนี่ยตกงานและเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องบ้าบอนี่อีกและตอนนี้ยานของนักล่าเนี่ยก็มาถึงโลกมนุษย์แล้วชาลีเนี่ยก็เลยเก็บหนังสือโป๊ที่ตกอยู่ที่พื้นเนี่ยขึ้นมาดูเป็นจังหวะเดียวที่ลีและก็อักเนี่ยเดินมาเห็นพอดีอักก็เลยสั่งให้ลีเนี่ยแปลงร่างได้แล้วใบหน้าที่ลีเห็นเนี่ยก็คือสาวสวยที่อยู่ในหนังสือเล่มนั้นเขาก็เลยแปลงร่างออกมาเสมือนเป๊ะเลยแซลน่ะวิ่งมาแล้วก็ขวางหน้ารถเมแกนเธอเล่าด้วยท่าทีตื่นตระหนกว่าเธอเนี่ยเห็นตัวกลิ้งกลิ้งน้ำหนามอยู่ในบ้านของควิกลี่ แบรดก็เลยอาสาไปดู และเขาก็พบว่าควิกลี่เนี่ยถูกพวกมันเนี่ยเล่นงานจนหน้าเละ และเนื้อตัวเนี่ยมีแต่แผลเวอร์เขาก็เลยรีบวิ่งกลับขึ้นรถ ไอ้ตัวประหลาดนั่นมันก็ไล่ตามมาโจมตี ทั้งยิงหนามใส่ ทั้งกลิ้งชนรถ ทั้งกัดล้อ แมแกนก็เลยรีบสตาร์ทเครื่อง และก็ขับออกไป เมื่อแบรดมาถึงบ้านของย่าก็พบว่าย่าเนี่ยกำลังถูกตัวประหลาดเล่นงานอยู่ เขาเนี่ยก็เลยถามหาว่าไอ้เครื่องดำๆของเขาเนี่ยมันอยู่ไหน ย่าเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นรีโมททีวี ก็เลยวางไว้อยู่บนโต๊ะ แบรดก็เลยไปหยิบและก็กดปุ่มที่เครื่อง ทันใดนั้นก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างแรงทำให้ตัวบ้านั่นน่ะระเบิดเละเต็มข้างฝา และต่อมานักล่าก็มาช่วยพวกเขาเนี่ยไว้ทันเวลาพอดี แบรดก็เลยแนะนำย่าให้รู้จักกับนักล่า และเขาเนี่ยดีใจมากที่เจอกับชาลีอีกครั้ง ชาลีก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาเนี่ยทำงานให้กับอวกาศแล้ว เขาเนี่ยรู้สึกว่ามีตัวตนเวลาได้ทำงานกับพวกนักล่า อาจจะอยู่ในโลกได้ไม่นาน พวกนักล่าเนี่ยก็เดินทางไปยังร้านอาหารที่โดนตัวไคร่เนี่ยบุกยึด พวกมันกัดกินข้าวของอย่างสนุกสนาน อักและก็ลีเนี่ยก็ช่วยกันยิงกำจัดพวกมัน จนมีบางส่วนเนี่ยกลิ้งหนีจากร้านมาได้ ชาวเมืองเนี่ยต่างก็วิ่งหนีกันวุ่น และพวกมันเนี่ยก็กลิ้งป่วนไปทั้งเมือง ทั้งกัดกินสายไฟ กลิ้งจู่โจมผู้คน ไม่เว้นแม้แต่สำนักพิมพ์ของมอร์แกน ที่โดนตัวกลิ้งจู่โจม มอร์แกนเนี่ยก็ถูกพวกมันยิงหนามพิษใส่ จนพวกแบรดเนี่ยต้องรีบพาเขาขึ้นรถหนี ชาวบ้านก็ต่างพากันหนี แล้วก็มารวมตัวกันที่โบสถ์ เวสลีย์เนี่ยคิดจะหนี แล้วก็หาทางออกจากเมือง แต่ว่าเขาเนี่ยก็ขับมาเจอทางตัน ที่พวกตัวไคร้เนี่ยมาดักรออยู่ เมื่อลีเห็นหน้าพนักงานร้านอาหาร ก็จัดการเปลี่ยนร่างจากสาวสวยสุดเอ็กซ์มาเป็นพนักงานร้านคนนี้แทน พวกนักล่าเนี่ยก็ยังเดินหน้าออกกำจัดตัวไคร้จนถึงตอนดึก แต่ว่าลีเนี่ยก็ยังคงหาร่างเปลี่ยนไม่เลิก จนชาลีเนี่ยต้องเข้ามาช่วยห้าม เพราะว่าลีกำลังจะกลายร่างเป็นชายร่างยักษ์ท่าทางน่ากลัว ชาลีเนี่ยก็รีบกางหนังสือสาวสวยกับลีดู จนเขาเนี่ยกลายร่างเป็นสาวสวยคนใหม่ และต่อมาลีก็รีบบุกจัดการพวกตัวไคร้ต่อ จนเขาเนี่ยพลาดท่าโดนพวกมันเนี่ยรุมทำร้ายจนตาย เมื่ออักได้ยินเสียงร้องของลี เขาก็ได้วิ่งมาหา ทันใดนั้นก็รู้ว่าเพื่อนเนี่ยตายแล้ว อักก็เลยโมโหมาก จนเผลอกลายร่างเป็นหน้าเดิม ชาลีก็เลยพาอักมาพักที่โบสถ์ เพราะว่าเขาดูเศร้ามากกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ตกกลางคืนซินดี้เนี่ยก็ถูกพวกมันไล่ล่า หนูน้อยก็เลยปั่นจักรยานหนี และก็ส่งเสียงกรีดดังลั่น แบรดก็เลยรีบวิ่งตามมาช่วย แต่ว่าพวกตัวไคร้เนี่ยมันก็มีจำนวนที่เยอะเกินไป ทันใดนั้นเสียงปืนเนี่ยก็ดังขึ้นหลายนัด ปรากฏว่าเป็นฮาฟที่เขาเนี่ยกลับมาช่วยชาวเมือง แบรดเนี่ยสังเกตเห็นว่าไอ้พวกตัวไคร้เนี่ยมันกลิ้งไปรวมตัวกันที่ป่า ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมันน่ะมีแผนอะไรอยู่ และก็ในโบสถ์พวกชาวบ้านกำลังรุมโทษแบรดว่าเขาเนี่ยเป็นคนพาตัวบ้านั้นมาที่เมืองนี้ทำให้ฮาฟเนี่ยโมโหมากที่ทุกคนมานั่งโทษกันเองแบบนี้ ตอนนี้เราเนี่ยต้องร่วมมือกันจัดการกับพวกตัวบ้านั่น แบรดเนี่ยก็เลยเสนอแผนขึ้นมาว่าพวกมันน่ะเป็นตัวสัตว์กินเนื้อใช่ไหม งั้นเราจะล่อมันไปที่โรงงานผลิตเนื้อ และก็ระเบิดมันซะ พวกแบรดก็มุ่งหน้าไปที่โรงงานเนื้อ แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยออกมากองไว้ที่พื้นเพื่อจะล่อพวกมัน และก็แอบยัดระเบิดฝังไว้ในกองเนื้อด้วยชาวบ้านที่เหลือเนี่ยก็ต่างเฝ้าดูเหตุการณ์ เมื่อพวกมันเนี่ยได้กลิ่นเนื้อมันก็พากันกลิ้งไปที่โรงงานทันทีชาวบ้านเนี่ยค่อยๆเดินขบวนจากโบสถ์ตามพวกมันไปโดยชาลีเนี่ยก็ได้แจกปืนให้กับทุกคนไว้เพื่อจะป้องกันตัวเมื่อมาถึงโรงงานเนื้อจู่ๆชาลีเนี่ยก็วิ่งหนีจากขบวนของชาวบ้าน และเมื่อพวกมันเนี่ยกลิ้งมาถึงโรงงานเนื้อพวกมันก็กัดกินเนื้ออย่างอร่อยแบรดก็เลยรีบปิดประตูโรงงานก่อนจะจุดชนวนระเบิดและก็รีบวิ่งหนีอย่างไวและต่อมาโรงงานเนี่ยก็เกิดระเบิดขึ้นชาวบ้านต่างก็โห่ร้องดีใจที่ระเบิดมันได้สำเร็จแต่แล้วเสียงกลิ้งคลุกๆบางอย่างเนี่ยก็ดังมาจากข้างในไอ้พวกโตไครเนี่ยมันมารวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่แล้วก็กลิ้งทะลุประตูโรงงานออกมาพวกแบรดเนี่ยก็รีบวิ่งหนีเพื่อจะมาตั้งหลักชาวบ้านต่างก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเมแกนเนี่ยก็เลยรีบขับรถเพื่อจะไล่ตามมันไปเพราะว่าตอนนี้มันกำลังมุ่งหน้าไปที่โบสถ์แถมในโบสถ์เนี่ยก็ยังมีคนชราและก็เด็กๆเนี่ยอยู่ด้วย และเธอเนี่ยก็ขับรถเบียดสกัดมันไว้จนรถของเธอเนี่ยพลิกคว่ำพวกมันเนี่ยก็ตั้งหลักได้ก็เลยกลิ้งมุ่งหน้ามาทางโบสถ์ต่อเธอก็เลยต้องรีบวิ่งเพื่อจะไปหาพ่อทันใดนั้นยานของนักล่าเนี่ยก็บินพุ่งเข้ามาและคนขับเนี่ยก็คือชาลีเขาน่ะบังคับยานให้พุ่งชนมันอย่างแรงจนเกิดระเบิดลูกใหญ่แบรดเสียใจมากที่รู้ว่าชาลีเนี่ยสละตัวเองเพื่อจะช่วยเมืองนี้ไว้ฮาฟก็เลยกล่าวชื่นชมในความกล้าหาญของเขาและต่อมาอัคก็ได้กลายร่างเป็นหน้าชาลีเพื่อจะให้เกียรติในความกล้าหาญครั้งนี้รุ่งเช้าแบรดเนี่ยก็เตรียมตัวขึ้นรถเพื่อจะเดินทางกลับเมืองหลวงโดยที่มีเมแกนย่านาน่าแล้วก็อัคเนี่ยเดินทางมาส่งเขา ขณะที่แบรดกำลังจะจูบลาเมแกนฮาฟเนี่ยก็ตะโกนขึ้นมาจากรถแล้วก็บอกว่าให้ดูนั่นสิก่อนจะเห็นชาลีเนี่ยวิ่งพร้อมกับลากร่มสีชมพูเนี่ยมาทางนี้แบรดเนี่ยดีใจมากที่ชาลียังไม่ตายชาลีก็แปลกใจนิดหน่อยที่เห็นอัคเนี่ยแปลงร่างเป็นตัวเขาทันใดนั้นก็เกิดลมกรรโชกแรงวัตถุประหลาดบางอย่างเนี่ยปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ายานแม่เนี่ยบินมาแล้วก็รับตัวอัคเนี่ยกลับไปที่ของเขาส่วนชาลีเนี่ยก็ไม่กลับไปไหนแล้วจะอยู่ที่เมืองนี้ คนขับรถประจำทางเนี่ยก็ตกใจมากกว่าว่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มัน ยู เอฟ โอ งั้นเหรอหรือว่าอะไร ฮาร์ฟก็เลยแนะนำว่าให้เขาเนี่ยรีบขับรถกลับเมืองแล้วก็ไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังทั้งนั้นไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าบ้าอีกก่อนที่แบรดจะจูบลาเมแกนและก็เดินขึ้นรถไปฮาฟเนี่ยก็เลยเรียกชาลีแล้วก็โยนของบางอย่างให้กับเขาสิ่งนั้นเนี่ยก็คือตราของนายอำเภอความกล้าหาญของชาลีเนี่ยสมควรแก่ตำแหน่งใหม่ชิ้นนี้ก่อนที่รถประจำทางเนี่ยจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ ต้องบอกว่าภาคนี้นะฮะก็ยังคงสนุกเหมือนเดิมกับความกวนตีนของไอ้ตัวไครแต่ความกดดันเนี่ยอาจจะน้อยกว่าภาคแรกนะฮะส่วนความมันของหนังภาคต่อเนี่ยก็ยังสนุกมากๆและตอนท้ายเนี่ยมันก็พอมีลุ้นอยู่บ้างว่าจะสามารถถล่มพวกมันที่เป็นร้อยตัวได้ยังไงสรุปว่านี่เป็นภาคต่อของหนังแนวสัตว์กินคนที่ทำมาได้สนุกมากๆนะครับแม้จะด้อยกว่าภาคแรกไปนิดนึงแต่ก็ยังคุ้มค่าที่จะหามาดูนั่นเองนะครับและสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ไป ส สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี นะฮะได้ไป ห้าจุดห้า คะแนน และถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะฮะก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปครับ